ครับผมสวัสดีครับผม ทางอัน น้ำมันหกได้ของเหรียญมาใหม่ ได้ของเหรียญมาใหม่ นะครับ ได้เรื่อย ได้เรื่อย ได้ของเหรียญมาใหม่ก็ได้ มาลองเบิ่งหนนะ งานสิได้ผลบ่หนนะ พี่น้องเอ้ย ก็โอเคอยู่เด้ ได้ของเล่นใหม่ ใช้ไรอยู่นะ พอได้ของเล่นใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวค่อย สุมไฟ ตัดเยอะไม่ได้ครับผม ตัดเยอะเศษใบก็เยอะ มันจะรก ไผ่ปีนี้มีแต่ลำใหญ่ๆนะ ไผ่ปีนี้มีแต่ลำใหญ่ๆ ก็คือ เดี๋ยวอีก ประมาณสักพักค่อยได้ของเหรียญมาใหม่นะ ค่อยได้เลื่อยมาใหม่ ค่อยได้เลื่อยมาใหม่ ได้เมื่อยมา คือไผ่ปีนี้นะ มีแต่ลำใหญ่ๆนะครับผม พวกลำเล็กๆอย่างปีที่แล้วผมก็จะตัดออกนะ อย่างลำเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยพวกเนี้ย ก็ตัดออกแต่ว่าตอนนี้คือ เรายังแบบ หาที่แบบ เอาไว้สุมไฟบ่ทันได้นะครับผม นะ เรายังไม่มีที่ทำความสะอาดนะ ก็อยากจะใจก็อยากจะตัดออกให้หมดนั่นแหละ เออ นะ ข่อยลองตัดเบิงข่อยได้เลื่อยมาใหม่ ข่อยได้เมื่อยมาใหม่ ข่อยได้เมื่อยมาใหม่ข่อยก็ได้ลองตัดเบิง นี่ครับผม ก็สิประมาณนี้ นะครับผม ก็ตัดออกต้นหนึ่ง เฮ้ยตัดได้เนียนมากนะ ได้ของเล่นใหม่แล้วก็ นี่บ่าวบ้านนาได้ของเล่นใหม่ อืม ข่อยได้ของเล่นใหม่ อ่า พอได้ของเล่นมาใหม่ ข้อยก็เลยลองตัดเบิ่งนะ อ่า อ่ากอไหนวะ มันก็ คือหน่อไม้หน่อไม้ปีนี้จะกอใหญ่มาก นะครับผม สีล่ำใหญ่เด้ อันนี้ของกอไผ่ปีนี้นะครับ อันนี้ปีที่แล้ว คืออันนี้คือพวกปีนี้นะ ปีนี้จะลำใหญ่มากพวกปีที่แล้วจะลำเล็กนะครับผม เดี๋ยวมันต้องตัดลำเล็กๆออกนะครับผม กอไผ่ปีนี้มามีแตะนอใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เบิ่งนอมันเนี่ยพุ่นนะ อู้ยใหญ่คัก ใหญ่คักใหญ่แน่ พอได้ของเล่นใหม่ เราก็ได้หาตัด เดี๋ยวค่อยลองตัดอันนี้เบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวตัดอันนี้ นะครับผม ตัดตัดตัดก่อนนี้กัน โอ้มันสิลมทับหัวพวกเจ้าเด้ นะครับผมเอาพวกเจ้าอยู่ทางนี้เด้อ พวกเจ้าอยู่ทางนี้เด้อ พยายามมันลมทับหัวพวกเจ้า ตัดก้อนนี้ออกก่อน ค่อยจะลองตัดเบิ่งเด้อ ได้ของเล่นใหม่ซื้อดอกว่าก็ได้หาว ค่อยก็เลยหาว อืม โอ้หักเนาะ โอ้คมอยู่นะ ว่า มันบีบ มันบีบมันบีบ บีบแน่นขึ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเหลี่ยมตัดดีๆ ไปหาข้างก็ได้วะ นี่ครับผม สิละ นี่นี่ มันตัดได้แบบ เนียบมากนะ ตัดต่อได้แบบเนียบ เนียบ ยู เอฟ ซี เพียงแต่ว่ามันหนีบ มันหนีบ ตัดได้เนียบอยู่ ก็สิประมาณนี้ละ เก็บใบมันอีกไปเนี่ย ตัดออกจะได้เก็บใบอีกเด้พี่น้องเลย นี่แหละประเด็นคือ เพีย ใบนิดเดียว ต้นหนึ่งนะนี่ ต้นนี้ ตอนนี้ไผ่มันกำลังใบหลาย นะครับผม <coughs> ตัดไผ่สองต้นหนึ่งกับเมื่อยได้ถอยกระเด็น ตัดไผ่สองต้นหนึ่งกับเมื่อย โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ